สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิมพ์นภัสศรีน้อยกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านควนสูง วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง ลูกเป็ดขี้เหร่ ใกล้ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง มีแม่เป็ดกำลังกกไข่5 ฟอง เวลาผ่านไปไข่ฟักเป็นตัวออกมา4 ฟอง ยกเว้นไข่อยู่ฟองหนึ่ง ทันใดนั้น ไข่ฟองสุดท้ายก็ค่อยๆฟักตัวออก คุณพระช่วย ทำไมถึงขี้เหร่อย่างนี้ แต่แม่เป็ดก็รับลูกเป็ดขี้เหร่เป็นลูกตัวหนึ่ง วันหนึ่งแม่เป็ดพาลูกๆไปหัดว่ายน้ำ ระหว่างทางได้พบกับวัวแพะและหมู พวกมันพาหัวเราะเยาะลูกเป็ดขี้เหร่ ฮ่า พวกเราดูตัวอะไรนั่นสิ น่าเกลียดจริงๆ สักครู่หนึ่งเหล่าลูกเป็ดได้เดินไปพบพ่อไก่และแม่ไก่ นี่เคยเห็นตัวอะไรน่าเกลียดอย่างนี้ไหม พ่อไก่ถาม วันต่อมา ลูกเป็ดขี้เหร่เดินหลงเข้าไปในบ้านของชายทำขนมปัง เมื่อชายทำขนมปังเห็น เข้า จึงร้องตะโกนขึ้น ออกไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ เจ้าตัวน่าเกลียด ลูกเป็ดขี้เหร่มักจะถูกพวกพี่ๆของมันกลั่นแกล้งเสมอ เวลาผ่านไปลูกเป็ดทุกตัวเติบใหญ่ ลูกเป็ดขี้เหร่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเป็ดสีขาวสวยงาม ตัวใหญ่ อีกทั้งมันยังบินได้สูงและไกลด้วยปีกที่แข็งแรง วันหนึ่ง ลูกเป็ดขี้เหร่เห็นฝูงหงส์กำลังเล่นน้ำในลำธารที่มันอาศัยอยู่ มันตะลึงในความสวยงามของหงส์เหล่านั้น จึงบินตามไปดูใกล้ๆ ลูกเป็ดขี้เหร่มองเงาของตนเองที่ปรากฏในน้ำเป็นเงาของหงส์ที่สง่างาม ที่แท้จริงมันไม่ใช่เป็ด มันเป็นหงส์ ในที่สุดมันก็ได้พบกับพ่อแม่ที่แท้จริง และอาศัยอยู่ที่ลำธารแห่งนั้นอย่างมีความสุข หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ สามารถยืมได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอชะอวด ขอบคุณครับ